ก็ขอกราบสวัสดีท่านอาจารย์นะครับ พร้อมทั้งทุกๆคนที่ทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมอบรมในวันนี้นะครับ หัวข้อที่มาวันนี้นะครับ ส่วนมากก็มีแต่ตัวที่สำคัญทั้งนั้นเลย ที่ตรงๆก็คือในระบบแอปพลิเคชัน ซึ่งมีการทันสมัยและก็พัฒนา สมัยก่อนนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน ขับรถ ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปประชุม แต่เดี๋ยวนี้นะครับในระบบที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชัน เป็นการซูม เราสามารถ นำตัวนี้เข้ามาเพื่อพัฒนาในการที่จะ ชี้และก็มองเห็นว่า ผู้ใหญ่บ้านของเราไม่ใช่ว่าจะไม่มีความสามารถนะครับ สมัยก่อนจริงๆไปไม่ได้มาไม่เป็น แต่สมัยนี้นะครับการพัฒนา ก็เริ่มจากท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าซึ่งมีโครงการแล้วก็มีสิ่งดีๆออกมาให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเราพัฒนาในตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ในตัวผมเองก็ แต่ก่อนก็เล่นไม่เป็น แต่เดี๋ยวนี้นั่งอยู่บ้าน นายสั่งงานเห็นหน้านายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ โครงการดีๆตรงนี้ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่นำสิ่งดีๆออกมาให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับ แล้วก็จะนำตัวนี้ไปพัฒนาให้ดียิ่งๆขึ้นไป นะครับ ในโครงการ สี่ ห้า หก เจ็ด โครงการในตรงนี้ และก็โครงการที่เราเน้นที่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ ก็ฝาก นายและก็ท่านผู้ว่าได้ส่งเสริมแล้วก็ ผลักดันให้มันเกิดขึ้น ซึ่งมันจะเป็นผลประโยชน์แก่ชาวบ้าน และก็ในชุมชนทุกๆชุมชนนะครับ ขอบคุณครับ